Hyundai H1 นะครับ ร้านที่แล้วเขาเปลี่ยนปลายผิดมาให้นะครับ ก็เลยต้องกลับไปเปลี่ยนฉีดเป็นบอสนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ถอดหัวฉีดออกมาแล้ว ดูนี้เลยฮะ ดูนะครับสูบแรก เป็นไงฮะ โอ้โหแวบเลยครับ กักแรงดันไม่อยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นกันอยู่นะครับ ถ้าเข็มร่วงขนาดนี้ ไม่ต้องเสิร์ฟดูเด้ฉีดเปล่า เขาลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนปลายมานะครับ เปลี่ยนปลายมาแล้วก็อย่างที่บอกรุ่นนี้ปลายหัวฉีดไม่ค่อยเสีย เรามาดูกันต่อนะฮะนี้นะครับ เป็นชุด control อันนี้ตัวเก่านะครับ ทางซ้ายมือตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ ส่วนใหญ่แล้วพวกลูกสูบด้านในนะครับ เห็นรอยดำๆไหมฮะ มันมักจะมีปัญหานะครับทำให้กักแรงดันไม่อยู่ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ถอดออกมาลื้อออกมาแล้วนะครับ เป็นชิ้นส่วน อันนี้ใส่ปลาย New Shape มาด้วย 2252 นะครับ ใส่ปลายก็เลือกใช้ปลายผิดมาอยู่แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวลองดูก่อน นะ คิดว่าปลายเก่าน่าจะดีกว่า ตอนนี้นะครับ หลังจากซ่อมหัวฉีดไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับ ที่เราซ่อมให้ไปเป็นหัวฉีดของ Hyundai H1 นะฮะ หลังจากซ่อมครับ สังเกตครับ แรงดันต้องนิ่งแบบนี้นะครับ ต้องนิ่งแบบนี้ทุกหัว เราทำการซ่อมให้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ ทดสอบหัวฉีดเบนซ์นะครับ เอ้ยไม่ใช่เบนซ์นะครับ Hyundai H1 นะครับ4หัว ตอนนี้นะครับ เติมดีเซลเพิร์ดก่อน1กระป๋อง สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับ วันนี้ก็อาสามาเป็นพลขับให้กับพี่ท่านหนึ่งนะฮะ เป็นลูกค้า เป็นนี่ครับรถรุ่นนี้ครับ Hyundai H1 นี่ให้เห็นที่พวงมาลัยไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาลองนะครับ เดี๋ยวรถเป็นอย่างไร เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะฮะ สวัสดีครับพี่โดย
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวครับ รถเป็นอะไรครับ <laughs> หัวฉีดนะฮะ
รถครั้งแรกหัวฉีดครับ ทำไรอื่นมาไม่ดีครับ
อาการมันเป็นไงพี่ก่อนทำตอนนั้น
อ๋อก่อนทำก็เร่งไม่ออก
ยังไม่ออก
อ่ะ
นะ
พอเปลี่ยนหัวฉีดไปก็เปลี่ยนผิดเบอร์นี่ต้องให้ปรมาจารย์ ช่างต้อมาแก้
มันขนาดนั้น คราวที่แล้วอ่ะพี่เขาไปเปลี่ยนมาแล้วก็ใส่หัวฉีดเชฟมานะครับ ปลายหัวฉีดเชฟนะครับ แต่รุ่นนี้ก็รู้กันอยู่นะหัวฉีดบอสนะครับ เวลาส่วนใหญ่เวลามันเสียครับปลายไม่ค่อยเสีย ไปเปลี่ยนปลายมาก็เท่านั้นครับ เฮ้ยจริงๆปลายชุดเก่าพี่เผลอๆไม่เสียด้วยอยู่ไหนเนี่ย
หายไปแล้ว
หายไปแล้วโอ้โหเสียดาย
ก็ไม่ให้
ไม่ให้ด้วยตายแล้ว แล้วก็ พอเปลี่ยนปลายใหม่ก็เปลี่ยนผิดเบอร์นะครับหัวฉีดมันจ่ายน้ำมันไม่ได้เลย แล้วก็ ทำมาก็เลยเข้ามาเช็ค ผมก็เปลี่ยนชุด control ให้ ก็ปรากฏว่า ไหลกลับดีนิ่งเลยนะครับ นิ่งอย่างที่เห็นเลย แต่ว่าก็ยังวิ่งอืดๆอยู่ แต่ควันไม่ดำแล้ว ก็เลยต้องไปเปลี่ยนปลายใหม่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นปลาย standard ก็พอดีทางร้านเก่าเขารับผิดชอบเรื่องปลายนะฮะ ก็เปลี่ยนมาตอนนี้ พอเปลี่ยนมาเป็นไงพี่
โอ้เหมือนรถใหม่เลยครับ
ครับไม่มันมีเสียงเคกวะ
เสียงเคครั้งแรก
เคกเช้าๆ
มีนิดนึง
ครับผม
ก็มาปรับใหม่ตอนนี้โอ้นิ่ง
นะครับ
เหมือนได้เครื่องยนต์ใหม่เลยครับ
หมดได้เครื่องใหม่เลยนะครับ ก็คันนี้พอเอามาใหม่นะครับ มารอบใหม่ผมก็มาเช็คดู มันยกต่ำมากจ่ายน้ำมันเร็วมากหมายความว่ามันจ่ายน้ำมันได้เยอะเยอะไปในรอบที่มันไม่ต้องการนะครับ มันจุดระเบิดไม่ติดในรอบต่ำ ตอนเครื่องเย็นๆนะฮะ ก็เคก พอเครื่องร้อนก็หาย แล้วก็มาปรับใหม่นะครับปรับให้ได้ระยะยกเป็นปกติ ปกติพี่เขาขี่แต่พวก ปกติพี่ใช้เครื่องเจ็ตใช่ไหมครับ
<laughs> ใช้เครื่องบินรบแล้วก็มาเป็นพาณิชย์
ใช้เครื่องบิน ครับ ตอนนี้พี่เขามาขี่รถนะครับก็ต้องมาหาทางทีมงานของเรา เดี๋ยวผมว่าจะไปซ่อมหัวฉีดเครื่องบินให้พี่ด้วย
ให้ <laughs> ต้องให้ผู้ชำนาญการ
ครับผมงั้นขอบคุณพี่ดุยมากนะครับ
ขอบคุณมากครับช่าง
ครับผมใครมีปัญหานะครับไฟบินรีเลย์หรือว่า เครื่องบินขึ้นลงไม่ตรงเวลานะครับจะปรึกษาพี่ดุยได้ครับ
ครับ
พี่ดุยเขาจะไปขับให้เร็วขึ้น
จะให้ดีเลยหนักกว่าเดิมครับ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็ใครมีปัญหาเกี่ยวกับ หัวฉีดนะครับควันขาวควันดำรถเป็นรุ่นไหนก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าคันนี้เป็น Hyundai H1 นะครับปรึกษาเข้าไปได้ครับข้างหน้ามีด่านครับเดี๋ยวขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะจับเรื่องโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ดุย
ขอบคุณครับ